สวัสดีครับผมเหนือนะครับ วันนี้เราจะมา เปิดช่องอย่างเป็นทางการนะครับ โดย เราจะมาบอกว่าคลิปเก่านะครับ ว่าผมลงคลิปอะไรไปมั่งนะครับ ถ้าคุณเกิดอยากจะดูคลิปของผมคลิปเก่าๆนะครับ กดได้ตรง ปุ่มไอมุมนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะเอ้ย ไปดูคลิปใหม่ๆได้นะครับพวกปุ่มไอมุมนี้นี่ครับ มุมนี้มุมนี้ นี่ นี่ช่างมันไม่เป็นไรอ่ะ คลิปของผมนะลงไปประมาณสี่คลิปห้าคลิปนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้นับนะ เพราะ ผมเป็นคนที่ทำคลิปไม่ต่อเนื่องเดี๋ยว พรุ่งวันวัน วันที่สิบเจ็ด พฤษภาคมพฤศจิกายนนะครับ ว่าผมจะไปทัศนศึกษา และ ผมจะไปถ่ายวิดีโอลงคลิป ช่องเพื่อนผมนะครับ และผมเป็นแขกรับเชิญนะครับ ให้ไปกดติดตามช่องเพื่อนผมและช่องผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดข้างล่างตรงนี้เลยนะมันจะเขียนว่า subscribe ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่ากดติดตามนะครับอ่ะ พอไปกันต่อ คลิปของผมลงคลิประเบิดตุ้มตามอ่ะเป็นคลิปที่ ผมไปเล่นระเบิดแล้ว อันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เพื่อนๆเล่นกันนะครับ ผมไปเล่นระเบิดแถวๆงานเออะไรวะจำไม่ได้ แถวๆที่กำแพงนะครับ แล้วก็ไปร้องเพลงอ่าผมชอบเพลงภาษาอังกฤษนะครับพวกเพลงเอ ชอบร้องคาราโอเกะแล้วก็เพลงสากล ชอบฟังมาก แล้วก็มี อะไรวะ อืม ก็ไม่ค่อยได้นึกเหมือนกันนะ มีเด็กอนุชนหล่อๆสวยๆนะผมส่วนตัวผมเองนะก็อยู่โรงเรียนอนุชนนะครับอ่า แล้วก็มีอืม อุบัติเหตุเจ็บเจ็บห้าห้านี่นะครับ เพื่อนผมเป็นคนส่งมาให้นะครับ แล้วก็ผมก็ ไม่ไม่ดิไม่ให้เพื่อนส่งให้ ผมไปเอามาจากอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนส่งมาให้นะผมไม่ค่อยได้ สนใจเรื่องนี้มากแล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ยจบไปละ เปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะครับเมื่อกี้นี้ มันมองไม่เห็นนะ ก็ คลิปเออะไร คลิป เอ อุบัติเหตุเจ็บห้าห้านะครับ เพื่อนอาจจะส่งไลน์มาผมจำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะผมเพิ่งลงนะ แล้วก็มีอะไรวะฉลองสิบห้า สิบถึงสิบห้าซับนะครับ ก็ ผมจะจัดคลิปนั้นนะ เพื่อเป็นการขอบคุณคนที่มากด subscribe ของผมนะครับ เอ่อ ก็ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพราะ วันนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตาม อยากมีคำถามอะไรคอมเมนต์ เพราะผมจะจัดรายจัดรายการ อะไรถามได้ทุกอย่างนะครับ รายการอะไรถามได้ทุกอย่างนะครับ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกด ที่มันจะเขียนว่า subscribe สีแดงๆอ่ะ ใครภาษาไทยก็มันจะเขียนว่ากดติดตามนะครับ แล้วก็มีถ้าใครยังไม่ดูคลิปเก่าของผมอะกดได้ตรงมุมปุ่มไอตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ เออช่างมัน ก็ฝากกดติดตามด้วยฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ กดเลย กดข้างล่างนี่ นะครับ ก็เป็นการขอบคุณนะครับ งั้นบ๊ายบาย จบคลิปก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะ ต้องรีบ รีบไปไหนวะ <laughs> จำได้เฮ้ยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ